ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
เมียผมบอกว่า เฮ้ยที่มึงน่าเสียเนี่ยกูรู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดอันนี้หมายถึงเมียผมพูดนะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดหรือเปล่า กูเห็นเหมือนผู้หญิงอะนั่งไขว่ห้างรถมึงอะ พูดแล้วขนลุกเลยครับ
อืมอืม
คือเมียผมเนี่ยรับรู้เรื่องพวกเนี้ยคือรับรู้รับรู้แค่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆแต่เขาไม่เคยสัมผัสเจอเป็นตัวอย่างเงี้ย
มาก่อนหน้านี้แล้ว อืม เออเออเออ
ก็เลยปรึกษากันว่าเฮ้ยซื้อธูปเทียนเราต้องไหว้เขาแล้วแหละ ซึ่งก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมบอกเมียว่าเฮ้ย มึงบอกเขาเลยนะบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญให้ไปอะไรให้แต่ว่าวันนี้เราจะไปขอเข้ามาก่อนแล้วทีนี้ เมียผมก็เลยกล้าขึ้นรถเพราะที่แรกไม่กล้าขึ้นรถไงผมก็ไหว้ไปผมก็บอก
อืม
ระหว่างที่คือไม่ได้พูดพึมพำนะคือพูดเสียงดังคือเหมือนให้เขาได้ยินคือผมพูดอย่างเงี้ยก็คือบอกกับเมียว่า เออโทษนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะเป็นใคร แต่ผมสัมผัสได้เลยว่าคุณน่ะกำลังตาม ที่จะมาเอาชีวิตผมอยู่
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณคือใครไง หน้าตาคุณผมก็ไม่เคยเห็น
อืม
ชื่อคุณผมก็ไม่รู้จักผมไม่รู้ว่าผมอะไปทำอะไรให้คุณหรือเปล่า เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะ ผมอ่ะจะไปทำบุญใส่บาตรให้
เออ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นอ่ะเป็นวันพระ
ครับ
หมานี่หอนเกี่ยวระหว่างทำพิธีอ่ะ หมานี่ฮู้ พอระหว่างไหว้อยู่เนี่ยก็หมายถึงว่าบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญไปใส่บาตรอะไรให้
เออเออเออแล้วยังไง
ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
เดินอีกแล้วกรอบแกรบกรอบแกรบมา
ใช่
แล้วยังไง
ก็เดินมาจะถึงตัวแล้ว ผมก็เลยโมโหแล้วผมก็เลยตะคอกไป
ว่า
ผมก็อะไรนักหนาวะ ขอเข้ามากูก็ขอมาแล้ว ไหว้พูดดีๆก็พูดดีๆแล้วจะเอายังไงกับกูกันแน่วะเนี่ย
เออ
คือ
อืม
คือมันไม่ไหวแล้วพี่ตอนนั้นผมร้องไห้ด้วย
เออ
ฟิวขาดฟิวขาด
คือแบบ ใช่ก็คือแบบ จะอะไรกันนักหนาคือหน้าเราก็ไม่รู้ชื่อเราก็ไม่รู้
เออ
เราจะไปทำบุญจะให้ยังไงถูกหรือ ตอนสุดท้ายผมก็รวบรวมเขาเรียกว่าไงสติแล้วก็เลยบอกเขาเขาว่า
สติ
โทษนะครับที่ผมพูดไปอย่างนั้นนะคือผมอัดอั้นตันใจผมก็เลยพูดกับเขาดีๆผมก็เลยบอกว่า
อืม
หรือว่าคุณ
อันนี้คือเมียคุณได้ยินตลอดเลยใช่ไหม
ได้ยินตลอดคือตะตะโกนตะโกนแบบนี้เลย
เออเออ
แล้วผมก็เลยบอกกับเขาดีๆบอกว่า เฮ้ย คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณอันนี้ตอนนั้นผมพูดแบบนี้ว่าคุณถูกข่มขืนมาหรือเปล่าหรือคุณไปถูกใครถ่วงน้ำอะไรหรือเปล่าต้องการให้ผมช่วยไหม ศพคุณอยู่ไหน
คำตอบกลับมาว่า
อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคำตอบอะไรกลับมาเลยครับด้วยความเพลียก็ว่าจะนอนเนี่ยแหละ ยังไม่ทันได้หลับเลย ลมก็มาอีกอะไรก็มาอีกเสียงคนเดินรอบไอเนี่ยแหละรอบที่ผมพักเนี่ย
กระต๊อบ
ผมก็เลยบอกเมียว่า เฮ้ยข้าวของมีค่าอะไรไม่ต้องขนไปหรอกเอามอไซค์ไปก่อน ปุ๊บ
อืม
ขี่ออกไปเดี๋ยวนั้นทันทีเลย
ผัวเมียไปเลย
ใช่
สุดท้ายไปทำบุญให้เขา
ใช่ครับ
ที่วัดชัยมงคลใกล้ๆบ้าน
วัดชัยมงคลเลยครับผม
อ่าก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า
พอทำบุญเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ใจตอนนั้นน่ะผมคิดแล้วว่า ถ้ายังมาอยู่เนี่ย คือว่ามันต้องมีอะไร ที่มันหนักมากจริงๆหรือ
ให้ก็ต้องตามอยู่อย่างนี้
จะเอาชีวิตผมให้ได้อะ
เออเออเออ
ถ้าว่ามันยังมีเรื่องแบบเนี้ย
แล้วยังไง
ปรากฏว่ามันยังมีอยู่ครับคืนนั้นฝัน
ฝันยังไงฮะ
ฝันว่าเขาอะมายืนอยู่
ชุดเดิม
ชุดชุดเดิมครับผม
ขาซีด
อืม
แต่อันนี้เขาไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรเลยนะคือแค่มาปรากฏกายเห็นในความฝัน
อืม
แต่ทีเนี้ยผมก็รู้สึกตัวตื่นแล้วผมก็งงเงียงงเงีย ก็เตรียมนอนต่อ คราวนี้คือหลับลึกเลย ประมาณตีสามได้ตีสองตีสามเนี่ยแหละ ผมก็หลับลึกเลย แล้วปกติอ่ะผมนอนอ่ะผมจะนอนขวางประตูห้องน้ำ
อืม
แล้วเมียผมอ่ะเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินมาปลายเท้าผม
อืมอ้อมมาอ้อมมา
แล้วก็เปิด เปิดมุ้งอ้อม
เออเออ
แต่ผมไม่มีความรู้สึกตอนที่ว่าเขาลุกไปเข้าห้องน้ำนะแต่มีความรู้สึกตอนที่เขากลับมาเนี่ย มาเข้าเพื่อที่จะเข้ามานอนอ่ะ
เออเออเออแล้วยังไง
ผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนคนค่อยๆดึงมุ้งอ่ะแต่เหมือนดึงแบบเบามากๆอ่ะพยายามเหมือนกับให้ผมรู้สึกตัวแค่คนเดียวอ่ะ
อืม
คือค่อยๆดึงอย่างเงี้ย ดึงมุ้งมาแล้วมันโดนขนทีละเล็กทีละน้อยคือไม่ได้โดนผิวเนื้อนะโดนโดนขนมือโดนอะไรประมาณเนี้ย
ค่อยๆเปิด
อืมอืมอืม
ผมก็ รู้สึกเสียวๆแขนผมก็เลยมองไปที่แขน ก็เห็นชายมุ้งเนี่ยมันค่อยๆเลิกผมก็โอ้เมียเราไปเข้าห้องน้ำมานี่หว่าก็รำคาญผมก็เลยพลิกตัว
อืม
พลิกตัวไปปุ๊บไปกอดเมีย พอไปกอดเมียแล้วสมองตอนนั้นคิดประมาณคิดเลยว่า เฮ้ยกูกอดเมียแล้วใครมาเปิดมุ้งวะ สมองก็คิดแบบนั้นอ่ะ พอผมหันกลับไปอีกทีนึง ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่คือมันมีมุ้งกั้นบางๆอ่ะ
อ๋อ
คือยืนไม่ได้ยืนธรรมดายืนแบบ ยืนแบบเหมือนคนจะเอาเรื่องอ่ะ
เห็นหน้าไหม
ประมาณ ไม่เห็นเขาเขา
เหมือนเดิม
แล้ว
ไม่ยอมให้ผมเห็นหน้าเลยว่าเป็นใคร
แล้วเขาพูดอะไรไหมเขาพูดอะไรไหม
พูดสั้นๆได้ยินว่า ของกู
ของกู
พอได้ยินคำว่าของกูปุ๊บ ผมก็เลยมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่ผมเคยไปทำอะไรมาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไปนึกถึงไอ้ช้างแล้วก็ม้า เอ่ออยู่คู่หนึ่งซึ่งเป็นไม้สัก
อันนี้คือคุณย้อนกลับไปถึงตอนที่คุณไปทุบศาลเลย
ตอนที่ทุบศาล
ใช่คือผมกำลังคือถ้าไม่มีคำว่าของกูเนี่ยผมจะนึกไม่ออกเลยว่าอะไรวะอย่างนั้นอย่างนี้พอพอพอคำว่าของกูผมก็เลยเข้าใจว่า
ก็จะไม่ลืม เออ
เฮ้ย
ไปเอาอะไรเข้ามา
ไอเออมันน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะ
ยังไง
อืม
ซึ่งมันเป็นไม้สักผมก็ จะไปขอซื้อคืนเขาเขาให้ผมเอ่อสามพันบาท แต่ผมก็ไม่รู้หรอกมันถูกมันแพงอะไรผมก็
เอาไว้ก่อน
เออเอาไว้ก่อนแต่ถ้าซื้อคืนน่ะเป็นหมื่น แต่ว่าหาซื้อคืนไม่ได้แล้ว มันถูกผัดมือไปแล้วก่อนมาออกรายการเนี่ยเพียงประมาณสองวัน ผมฝันเห็นเขาซึ่งก่อนหน้านั้นเลยอ่ะเขาก็เหมือนจะพยายามบอกผมนะว่าไอ้ของกูเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่า ผมไม่ได้สังเกต คือไอ้คำว่าของกูเนี่ยเขาพยายามชี้นิ้วไปที่ศาลใช่ไหมจำตอนแรกที่ผมเล่าได้ป่ะ คือมันมีกำไลข้อมือแต่ผมไม่ได้สังเกตไง แล้วทุกครั้งที่เข้ามาปรากฏกายเนี่ย มันมีกำไลข้อมือสีดำอยู่
ทุกครั้ง
ทุกครั้งแต่คือผมไม่ได้สังคือผมคิดว่าเป็นเครื่องแต่งกายของเขาปกติผมไม่คิดว่าเป็นอะไรพวกนี้ไง ผมคิดเข้าใจไปทางว่าเป็นม้ากับ
ช้าง
ช้างคู่นั้นที่เป็นไม้สักเพราะมันเป็นของมีมูลค่าเยอะ
อืม แต่ปรากฏว่าไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่ม้าช้าง
เพราะเมื่อสองวันก่อนฝันแล้วก็นึกได้ว่าเขามีกำไลข้อมืออยู่ด้วยอันหนึ่ง
ใช่
เพิ่งนึกได้ก่อนออกรายการสองวันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วกำไรอยู่ไหน
ผมก็เลยลองไปถามเขาว่า
ยังอยู่ไหม
พี่ ยังอยู่ไหมคือบอกก่อนนะว่ากำไรเนี่ยมันขายยากผมมาเจอมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมเจอแล้ว
เดี๋ยวนะเอาเคลียร์กำไลอันเนี้ยแสดงว่าคุณเนี่ยเอามาตั้งแต่ตอนคุณไปทุบศาลแล้วคุณก็เก็บไว้กับตัวตลอดยังไม่ได้ขาย
ใช่ มันขายไม่มันยังขายยาก
ขายไม่ได้
ครับ
จนเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนคุณเอากำไลนี้ไปขาย
ใช่ และ
ยังไง
ทีเนี้ยแหละไอ้คำว่าของกูเนี่ยพอบอกว่าของกูปุ๊บนึกขึ้นได้เลยก็เลย ก็เลยบอกเมียว่าเฮ้ยผู้หญิงมันเป็นไปได้ไหมถามเมียก่อนว่าที่จะใส่กำไรดำๆอ่ะผมก็เลยไปถามไปถามที่ร้าน
ไปที่ร้าน ตลาดควาย
เขาก็เลยบอกว่าขายไม่ออก
ยังอยู่
ขายไม่ได้เลยเขาบอกว่าเฮ้ยปกติมันต้องมันต้องไปแล้วนะก็หมายถึงว่าเพราะมันเป็นกำไรเหมือนเหมือนกำไรกึ่งกึ่งโบราณนะพี่มันเก่ามากอะ
ตกลงซื้อกลับมาไหม
ตกลงผมก็ซื้อกลับมาครับผม
เท่าไหร่
ก็ตอนนั้นเขาตีให้ผมไปห้าร้อย
แล้วซื้อกลับมาเท่าไหร่
เขาก็ขายให้ผมห้าร้อยเขาบอกเขาไม่เอากำไรเขาสงสารผม
อ่ะ อ้าวขอดูหน่อยกำไรนั้น ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นหน่อย
ครับ
ผมเป็นกำไรโบราณดำๆ
อันเดียวกับที่คุณเองเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนั้นใส่อยู่เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมไม่เห็นลวดลายเห็นอะไรเห็นแต่ว่ามันดำๆผมก็เลย
อ่ะ
นึกถึงกำไรอันนี้ครับ
นี่ผมไม่ได้มองแล้วผมไม่กล้ามอง
สรุปแล้วเอาไปคืนเขาหรือยัง
ก็คือว่า เขาบอกว่ามีปุ๊บเขาบอกว่ามันขายไม่ได้เลยผมก็เลยซื้อคืนมาราคาห้าร้อยบาทผมก็เลยไปคืนก็ไปคืนคืนนั้นเลย
ห้าร้อยบาท
ก็ประมาณห้าทุ่มอ่ะ ผมขี่ขี่กลับไปประมาณสิบกว่าโลอ่ะ คือผมไม่กล้าเก็บไว้เลยที่แรกผมตั้งใจว่าจะมาให้ทางรายการดูแต่ผมคิดคิดไปคิดมาแล้วเอ้ย
เอาไปคืนดีกว่า
ของแบบนี้เก็บเก็บไว้กับตัวไม่ดีแน่เลยอ่ะ
เออเออเออใช่
เขาเขาก็ขนาดเขาเป็นคนขายของเก่งๆยังขายไม่ได้เลย
เอาไปคืนแล้วบอกว่าไง
ไปคืนปุ๊บผมก็เลย คือมันอยู่ข้างถนนเลยผมก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นกำไรอันนี้ผมเอามาคืนแล้วนะผมไม่เสียดายตังค์เลยก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามายุ่งกับผมนะ
เออ
เออเออ
ขอให้จบจบกันไป ผมไม่ได้เสียผมไม่เสียดายหรอกว่าผมจะเสียเงินคืนที่ต้องไปซื้อตัวเนี้ยมา
อืม
ผมก็วางปุ๊บคือผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ศาลเลยผมอาศัยอยู่ข้างๆถนนเอา
อืม
ผมก็วางตรงเออเขาเรียกว่าอะไรวางตรงศาลพระภูมินั่นแหละไอ้ตรงที่ศาลตั้งๆเรียงๆอ่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ
แล้วไง
พอผมวางเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยขี่รถออกมาเลยหมายถึงไหว้เสร็จแล้วอะไรแล้วนะยืนไหว้เอา
เออ
ขี่รถออกมาซึ่งมันเป็นทางไหล่เขาอย่างที่ผมบอกอ่ะมืดๆนั่นแหละ
ไม่ทำไมคุณถึงไม่เอาไปวางที่จุดเดิม
ทำไมไม่เอาไปคืนเขา
ก็จุดที่ผม ทุบศาลก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ
ไม่ถ้าคุณไปหยิบมันตรงจุดไหน
ผมผมมันอยู่มันอยู่ในไอ้นั่นเลย
อยู่ใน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 เหล็ก
อยู่อยู่ใน
อยู่อยู่ใน
ท่อกงกวงอะ
เสา อยู่ในเสาเสาเสาศาลพระภูมิ
แต่ว่า เสาเนี่ยผมทุบ
ไปหมดแล้ว
มันไปหมดแล้วแล้วนานๆทีคนเขาจะมามาถวายจนมันเยอะ
เออเออเอออ่ะโอเคเข้าใจอ่ะยังไงคุณขับรถกลับขี่รถกลับ
มาใหม่อีกครั้ง ผมก็ขับรถกลับผมก็คิดว่าเอออย่างอย่างน้อยๆเว้ย
สบายใจแล้ว
มันน่าจะเป็นไอ้อันนี้แหละ ผมก็ขี่รถออกมาปุ๊บก็กำลังจะลงจากไหล่เขาพอลงเขามาปั๊บ รถผมน่ะ มอเตอร์ไซค์ไปเหยียบเอาท่อนท่อนไม้แต่มันเป็นท่อนแบนๆนะ
เออเออ
ท่อนแบนๆแล้วมีตะปูอยู่ ก็เหยียบปุ๊บรถนี่สะบัดหักข้างทางเลย
แล้วคุณน่ะ
ป่าข้างทางอ่ะมันสูงซึ่งมันเป็นป่า เขาเรียกว่าหญ้าคาสูงๆอ่ะ safety ผมไว้ก็คือไม่เป็นอะไรเลย
ก็เลยนุ่ม
นุ่มไม่เป็นอะไรเลย
แต่ก็โดนเจ็บตัวเหมือนกัน
ครับ
สรุปแล้วก็ไม่ใช่กำไรอันนั้น
ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ
อ้าวทำไมเป็นอันนี้ถึงต้องโดน
แล้วอันนี้แล้วเขาจะลด
อันนี้ในความคิดผมนะเขาจะมีพระธุดงค์อ่ะตรงนั้นเป็นป่าช้า เขาชอบมา
ปรากฏ
ปักกฎ เขาเลยบอกผมว่าหมายถึงว่าวันรุ่งขึ้นแล้วนะหลังจากที่ผมเกิดเหตุตรงเนี้ยเขาก็เลยบอกผมว่าการไหว้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าไหว้แบบส่งๆนะ มันต้องมีพิธีนะเขาเลยแนะนำผมว่าประมาณว่า ใช้ธูปสิบหกดอก
อืม
แล้วก็ไปไหว้ไปบนบานไม่ใช่ว่าคุณจะเอาของไปคืนเขา
ไปวางไว้เขาเฉย
ใช่มันเหมือนกับเป็นการว่าขอส่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ความพระท่านบอกมาเงี้ยเขาบอกว่า ให้ไปบวชอย่างน้อยๆเจ็ดวันเขาพอบวชแล้วให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ให้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดก็คือว่าห้ามผิดห้ามผิดศีลเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะเขาจะได้รับผลบุญแบบเต็มๆเลย
ๆเต็มเต็ม
แล้วคุณทำได้เหรอ
อะไรเงี้ย ผมก็ยังเนี่ยปัญหาตรงที่ว่าผมยังเขาบอกถ้ายังเจอนะถ้ายังเจอความหลอนอยู่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องไปบวชให้เจ้าเออเหมือนกับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็
เออ
ผู้หญิงคนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าครั้งนี้คุณไปจุดธูปสิบหกดอกทำพิธีขอขมากรรมเอากำไรไปวางจำได้ใช่วางตรงไหนไปหาแล้วไปวางที่เดิมแล้วจุดธูปสิบหกดอกเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นถ้ายังมีเหตุเกิดขึ้นอยู่เขายังมาเข้าฝันคุณอยู่
กลับมา
คุณจะทำยังไง
แต่เนี่ยพระเขาแนะนำไว้ก่อนเริ่มต้นแล้วเขาบอกว่าถ้ายังเจอเรื่องราวอย่างเงี้ยอยู่อีกอ่ะเขาบอกผมให้ไปอาบน้ำมนต์เก้าวัด
อืม
เขาบอกว่าเพราะมันร้ายแรงมากเพราะว่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายมันรวมอยู่ตรงป่าช้าตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วเราไปย่ำยีไปเหยียบไปอะไรโดยโดยที่ผมอาจจะไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวก็ได้ผมเป็นคนไม่มีของด้วยก็คือไม่มีครูไม่มีพระไม่มีอะไรเลยอ่ะก็คือเป็นแบบชาวบ้านเฉยๆคือ เออถ้าถ้าผมมีอาจารย์มีอะไรเนี่ยผมจะไปปรึกษาไปอะไรหรือมีองค์เงี้ยผมอาจจะซอฟลงมาหรืออาจจะไม่โดนอะไรเลยก็ได้
เอางี้ได้ไหมหลังจากวันนี้ที่เรามีการถ่ายทำไปเนี่ย ผมให้เวลาอีก หนึ่งเดือน ถ้ายังมีเหตุอย่างนี้อีกกลับมา มาเล่าให้ฟังต่อ
โอเคไหม
โอเคไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะอัปเดตชีวิตคุณเรื่อยๆเลยผมชอบมากคือสรุปที่มานั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะหมู่หรือจ่าต้องไปดูก่อนเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนรถเพิ่งล้มไปเหมือนกัน ถูกไหมฮะแล้วก็ไปเจอทางพระธุดงค์เขาก็แนะนำมาท่านแนะนำมาบอกว่าให้เอาธูปสิบหกดอกไปจุดไหว้ขอขมากรรมอีกครั้งหนึ่งนะยังไงคุณต้องมานะ
ครับ
ถ้าเกิดยังมีเหตุอยู่ สัญญากับเราแล้วนะครับ
สัญญาครับ
แล้วถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวยังไงมาหาทางช่วยกันแก้
ครับ
นะเอาวันนี้ขอบคุณคุณรินนะฮะขอบคุณมากครับ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงนะจากชีวิตของคุณรินเลยนะครับก็จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่วิจารณญาณของคุณด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือแขกรับเชิญที่มาจากทาง Facebook Fanpage ของมูไนท์เรายังมีเรื่องราวอีกมากมายจริงๆทางรายการของเราเนี่ยกำลังติดต่อคุณกลับไปนะฮะส่วนคุณเองถ้าเรื่องราวของคุณเด็ดกว่านี้มูได้ดีกว่านี้เรื่องราวที่หาคำตอบไม่ได้ส่งมาเลยครับ
อืม
Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ตรงมูไนท์ตรงนี้ครับ
ครับผมเอาละครับเรื่องราวที่เรานำเสนอทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่สิทธิ์ของคุณใจของคุณเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วมูตัวพ่อมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ